สวัสดีจ้า ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มีเมนูนี้มาฝากเลย บอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูนี้สำหรับคนที่ชอบกินเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ นี่เห็นแบบนี้แล้วนึกออกยังคะว่าเป็นเนื้อของอะไร อันนี้นะคะเป็นเนื้อของหัวหมูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นส่วนเนื้อ ซึ่งจะแบ่งออกมานะคะ เนื้อหัวหมูนะคะ หัวหมูนี้นะคะสมพรก็ได้มานะคะ ก็คือนำไปแก้บน แล้วก็ได้หัวหมูมาทำเป็นเมนูนี้เลยจ้า ผัดเผ็ดเนื้อหัวหมูนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ ผัดมาแก้มเหล้าหรือนำมาลวกจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ เมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้สมพรก็จะเลือกเอาส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ ก็คือในชามมาผัดเผ็ดนะคะ ก่อนอื่นก็นำไปรวนให้สุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวหมูสมพรก็ซื้อมานะคะ แล้วก็นำไปแก้บนนะคะ ก็จะนำมาผัดเผ็ดนะคะ ใครชอบกินบ้างเอ่ย เมนูผัดเผ็ดเนื้อหัวหมูนะคะ คุณผู้ชายชอบมากๆเลย สมพรก็กินได้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับชอบนะคะ รวนเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเคี่ยวเครื่องแกงก่อนนะคะ ให้หอมเลยจ้า ผัดเผ็ดหัวหมูนี้นะคะ จะต้องผัดแบบให้เผ็ดๆนะคะ ถึงจะอร่อย นี่เครื่องแกงนี่เยอะมากเลย ผัดชามหนึ่งค่ะกลิ่นหอมแล้วนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้ใครชอบกิน นี่นะคะ เครื่องแกงหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ เครื่องแกงเยอะมากเลย ก็ต้องการให้มันเผ็ดนะคะ เมนูนี้เผ็ดๆแซ่บๆนะคะ เนื้อหัวหมูนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียว แล้วก็ผัดให้นานหน่อยนะคะ กลิ่นหอมแล้วนะคะ เนื้อหัวหมูนะคะ เราก็นำมาแล่ออกก่อนนะคะ นำมาหั่น ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า ส่วนที่เหลือนะคะ จากผัดเผ็ดนี้เราก็นำไป ลวกแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มนะคะแซ่บๆสำหรับคุณผู้ชายใช้แก้มเหล้า ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เนื้อหัวหมูจิ้มน้ำจิ้ม นี่นะคะ ใส่เครื่องปรุงรสลงไป อันนี้นำมาผัดเผ็ดนะคะ ก็แบ่งออกมา กลิ่นหอมมากๆเลย กินกับข้าวก็จะอร่อยด้วยนะคะ ใครชอบกิน ก็จะอร่อยมากๆเลย บางคนอาจจะไม่กิน หัวหมูนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่พริกลงไป พริกหนุ่มอันนี้จะมีอยู่น้อยนะคะ ก็ ใส่เท่าที่มีนะคะ อันนี้จะเป็นใบกะเพรา ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ บางคนเขาก็ จะถือนะคะว่าไม่กินหัวหมู ไม่กินของอะไรอะ แก้บน ไหว้เจ้า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ นำมา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่ชอบกินนะคะ เนื้อหัวหมูผัดเผ็ดอร่อยๆ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ จะเป็นแบบนี้เลย น่ากินไหมล่ะ ผัดเผ็ดแซ่บๆ อร่อยๆ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินนะคะ นี่เผ็ดมากเลยนะคะ นี่ น่ากินด้วย ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีเมนู อะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ